ข้อ 456 ประโยคใดไม่มีข้อบกพร่องในการใช้คำ ก การเปลี่ยนแปลงของภาษาที่ยังมีผู้ใช้อยู่เป็นเรื่องธรรมดา ข เด็กเล็กๆเหล่านั้นกำลังน่ารักน่าชังทั้งนั้น ค ชาวบ้านร่วมมือกันพัฒนาการหมู่บ้านของตนเอง ง ทำไมเมื่อหัวเข่าถูกโขก ปลายเท้าจึงถีบออกไปโดยไม่รู้ตัว คำตอบ ก การเปลี่ยนแปลงของภาษาที่ยังมีผู้ใช้อยู่เป็นเรื่องธรรมดา ข้อ 457 ข้อใดเป็นสาระของข้อความต่อไปนี้ คนมีหรือคนจนก็มีความซื่อสัตย์พอๆกัน หรือไม่มีความซื่อสัตย์พอๆกัน แต่คนจนมองโลกจากแง่มุมของเหตุผลทางเศรษฐกิจหรือกฎหมาย ก คนมีกับคนจนไม่แตกต่างกัน ข คนมีกับคนจนมองโลกจากแง่มุมที่แตกต่างกัน ค คนมีหรือคนจนเป็นทั้งคนดีและไม่ดีได้เท่าๆกัน ง คนมีเป็นคนที่มีเหตุผลในขณะที่คนจนมีศีลธรรม คำตอบ ข คนมีกับคนจนมองโลกจากแง่มุมที่แตกต่างกัน